สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการชัยพานาคราของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เนื้องานของเราวันนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์เราก็ยังทำงานกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เนื้องานของเราตอนนี้เราถมท่อแล้วนะครับ ถมท่อที่วางไปแล้วนะครับ เมื่อวาน นี่นะฮะตอนนี้ก็บ่อพักนะครับบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวบ่อพักนะครับ ก็เหลือเฉพาะบ่อพักบ่อพักนะครับ ที่จะทำเป็นไอ้ฝา นะครับ แล้วก็กำลังจะจับระดับถนนนะครับ เพื่อ เทนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ นะฮะก็ตอนนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านเช่าแบบ นะครับ เข้าแบบเข้าแล้วก็เดี๋ยวเอาแบบมาวางพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสั่งทรายแล้วก็ไวเมดมาลงวางผังนะครับ เตรียมเท คอนกรีตถนนนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะฮะเนื้องานของเราได้ก็คือหนึ่ง ได้ตัวถมท่อนะครับ แล้วก็จับระดับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะแล้วก็รถไถจะมาจับระดับนะครับ ส่วนงานบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ก็คืองานวางบัวนะครับ บัวรอบบ้านนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผม งานบัวนะครับ นะครับ งานบัวนะครับ งานบัวอันนี้คือบัวประตูนะครับ บัวประตู บัวประตูนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบเลยนะครับนี่ครับ บัวประตูนะครับ บัวประตูนะฮะ ลงมาจากตรงนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ดีไซน์นะครับ ตรงห้องนอน master นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว จะเป็นบัวแบบนี้นะครับ แล้วตอนเราจะติดหินกาบนะครับ ตรงนี้ ติดหินกาบนะครับ แล้วก็ ติดบัวรอบบ้านเลยนะครับนะฮะ ปกตินี่ในแบบจะไม่มีบัวรอบบ้านนะครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็เลย จัด ตัวบัวรอบบ้านให้นะครับ ซึ่งบัวตรงนี้นะครับจะห่างจากพื้น นะฮะพื้นดินนะครับ ประมาณสามสิบเซนตอนนี้เราเอาดินเข้าไว้เผื่อเฉยๆนะครับ นะก็คือดินเราเอาไว้เกลี่ยนะครับนะฮะมันจะต้องต่ำกว่านี้นะครับ ดิน นะฮะตรงบัวนะครับ ถึงระดับพื้นจะประมาณสามสิบเซนติเมตร จะสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็คือเราดินเข้ายังไม่ได้เกลี่ยดินมันก็เลยเป็น ตื้นๆนะครับ แบบนี้แต่ว่า ก็เดี๋ยวพอเกลี่ยเสร็จแล้วทุกอย่างจะออกมาตามแบบเป๊ะนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาตัดขอบตรงสี สีพื้นนะครับ แล้วก็ สีตัวบ้านนะครับเนี่ยฮะยาวไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวก็ ติดครอบ นะครับ ทั้งหมดแล้วนะฮะนะครับ ก็ติดรอบบ้านเลยนะครับ นี่ฮะติดรอบบ้านเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวก็เทพื้นวางพื้นแล้วก็จะสวยออกมาเอง นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นบัวนะครับนี่ฮะบัว นี่บัวรอบบ้านเลยนะครับ นี่ฮะก็ไล่เก็บรอบบ้านนะครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ เก็บรอบบ้านนะครับ นี่ครับ โรงรถนะครับหกคูณหกเมตรนะครับโรงรถเรา จอดรถได้สองคันสบายๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ ถนนเรานะครับ กว้างหกเมตรนะครับนะฮะ แล้วก็ขยายด้านข้างอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเจ็ดเมตรนะครับ นี่นะครับ บ้านเรานะครับ เนี่ย นี่นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็เดี๋ยววันจันทร์ ช่างอลูมิเนียมเข้านะครับ แล้วก็ช่างรั้วเข้ามาปรับพื้นบริเวณบ้านรอบนอกนะครับ ปรับพื้นบริเวณบ้านรอบนอกเสร็จปุ๊บขึ้นรั้วนะครับ แล้วก็ทำบันไดนะครับ จะมีบันไดสามขั้นนะครับ แล้วก็ลงสีลงกาบทั้งหมดนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อย โครงการเรานะครับ อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ ห่างถนนเหล่านาดีเพียงสองร้อยเมตรนะครับ ปากทางเข้า ติดกับ อาร์ เอส Hotel นะครับนะฮะ โครงการเราถูกล้อมรอบด้วยบ้านจัดสรรนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าใครต้องการเข้ามาชมโครงการสามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ ติดต่อคุณโชนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปละ สวัสดีครับ